เอาประเด็น
ถามขออนุญาตถามเลยกับประเด็นที่แบบ
ร้อนตอนนี้
เวทีมิสประเด็นร้อนเวทีมิสแกรนด์ไม่เคยไม่ได้ออกรายการดังเลย
รายการใดรายการหนึ่ง
ไม่
เออ
รายการอะไรดังนะ
เอ้
อ่า
ย
รายการอะไร
มีรายการหนึ่งทางช่อง
พอ
รายการธรรมดาไม่ได้ดัง
เออเออ
คุยแซ่บโชว์ใช่ไหม
เออ
มีเหตุสังเกตได้
อืม
โดยปกติผมว่าการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็ไม่ถึงกับขี้เหร่จนเกินไป
อ่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็แต่ก่อนก็เคยได้ออกแต่ว่าการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2024 ที่หลินเป็นผู้ชนะ ก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ว่าเราก็ขอคิวไปประชาสัมพันธ์นะฮะก็ไม่รับการให้คิว ก็แจ้งว่าคิวค่อนข้างเต็มในสัปดาห์นั้นหลังจากมงเสร็จจัดเสร็จก็ไม่เป็นไรก็ขออีกสัปดาห์หนึ่งเมื่อไหร่ว่างก็ให้ก็จะได้รับการปฏิเสธก็ไม่เป็นไรก็ผ่านไปหนึ่งครั้ง ก็รู้สึกแปลกๆนะอีกครั้งหนึ่งก็คือการที่ วงโอเดซี่นะฮะที่ ไปฝึกที่เกาหลีกลับมาปล่อยอัลบั้มปล่อยเพลงแรกซิงเกิลนะฮะทำซับก็มีความรู้สึกว่ามันตื่นเต้นแล้วเราลงทุนไปเยอะเราก็อยากให้ไปออกรายการพูดคุยซะหน่อย
อ่า
เขาก็บอกว่าไม่มีคิวอีก
อืม
ซึ่งแบบมันก็เซอร์ไพรส์อีกว่าเราไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นวันไหนเอาวันไหนที่คุณใส่ได้ใส่มา
สะดวก
อ่า
แล้วก็รายการเขาเป็นรายการสดจันทร์ถึงศุกร์ไม่ใช่อาทิตย์ละวัน
อ่า
มันก็ไม่น่าที่จะแบบหาอะไรไม่ได้เลยผมก็เลยขอไปอีกว่าให้พี่เต้ย ขอเป็นว่าไม่ต้องคุยก็ได้ขอไปเต้นเปิดรายการร้องเพลง lip sync หรืออะไรก็ได้อะเอาง่ายๆเลยเอาไม่ต้องอะไรมากมายนะครับไปเต้นเพลงนึงแล้วก็ พิธีกรเข้ามาแล้วก็ขอบคุณโอเดซี่แล้วก็เข้าเป็นเรื่องปกติ
อืม
ก็ไม่มี
อืม
โอเคแล้ววันที่ผมกลับมาจากกัมพูชาที่มีปัญหาย้ายประเทศเจ้าภาพ
อ่า
เราก็ต้องการสื่อ support ให้ทำความเข้าใจว่าเราย้ายกลับมาแล้วนะนู่นนี่นั่นเราจะมีอะไรกันบ้างเพื่อโปรโมทองค์กรโปรโมทกิจกรรม อะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าก็ไม่มีอีก ก็สามรอบไปแล้ว พอครั้งที่4ก็คือ Miss Grand International ที่จบ เรเชลกุปตาและอะไรเงี้ยทั้ง10คนก็มีชื่อเสียงพอสมควรคนไทยก็คือฮาแล้วเราก็อยากให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะเราผลิตในเมืองไทยถูกไหม เราก็ขอไปอีก นะฮะเราก็ทนภาษาชาวบ้านก็เรียกหน้าด้านขอกันอยู่เรื่อย ครั้งที่4เขาก็ไม่ให้เขาบอกว่า
อืม
รายการไม่มีเวลาให้คิวเต็ม น้องที่พูดอยู่ตลอดเวลาคือน้องนนนี่
อืม
นะฮะเพราะธรรมดาคุณเต้ยจะติดต่อน้องคนนี้โปรดิวเซอร์ชื่อคุณขวัญเจ้าของชื่อพี่ส้มรู้จักอยู่แล้ว
อ่ารู้จัก
อ่าพี่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ส้ม
ส้มอ่ะ
ผมก็มีเบอร์มือถือผมก็อยากจะทำงานตามขั้นตอนไอ้เราจะไปคุยกับเจ้าของเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ธุระที่ PR เราก็มีหน้าที่ แล้วก็ครีเอทีฟทีมก็มีหน้าที่ทำงานร่วมกัน ผมก็บอกเมื่อไหร่ก็ได้อาทิตย์หน้าก็ได้อะไรเงี้ยก็ไม่มีเลย
อืม
ทีนี้พอมาถึงนี่คือครั้งที่4ครั้งที่5ก็เป็นหยดฝนกลิ่นสนิม
อ่า
ซึ่ง นักแสดงนำก็เป็นอิงฟ้ากับชาลอต
อ่า
อ่า
เราก็ standby อยากให้
ช่องวัน
อ่า
นะฮะแล้วก็มีแบบหลินเป็นนักแสดงเสริมมีมีนาซึ่งก็เล่นอยู่ช่องวันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
วันเออ
อืม
ก็ไม่มีอ่ะ
เออ
เรื่องจะ on แล้วเราก็บอกเฮ้ยอาทิตย์หน้าวันเสาร์จะ on แล้วนะ EP แรกอ่ะก็ไม่มี
เออ
อ่า
ยังไงก็ไม่มี ก็เลยมีความรู้สึกว่าเรามั่นใจแล้ว5ครั้งใน1ปีเนี่ย
อืม มันต้องมีอะไร
มันต้องมีอะไรละ
ซึ่งเราขอไป5
เออ
ครั้งแค่นี้เราไม่ได้ขอ เราไม่เคยขออะไรเราได้เลย
เยอะ เออ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าสงสัยทำไมเวทีนางงามเวทีอื่นเขามาปุ้งวันรุ่งขึ้นเขาได้ไป
ไป
เอาเขาแถลงข่าวการจัดประกวดเวทีอะไรก็ไม่รู้ยังไม่ได้ประกวดเลยเขาได้ไป เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราไม่ได้แบบ ไปว่าเขาได้ไปแล้วเราไปอิจฉาริษยาเขานะเขาได้ไปก็เป็นสิ่งที่ดีแต่เราอยากถามรายการว่าเอ้า นี่มันเรื่องที่เพิ่งเกิดเอง
เออ
เออ
แล้วทำไมคิวมันได้เลยอ่ะแค่แถลงข่าวว่าจะจัดงานมิสนี่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ยังไม่ได้จัดเลยนะ
เออ
ก็ได้ไปนั่งทอล์กยาวเลยอ่ะ นะเมื่อวันศุกร์เราก็เลยเอ๊ะพี่เต้ยเขาคงน้อยใจแหละ เพราะพี่เต้ยเขาก็เป็นตัวใหญ่ในวงการเนาะเขาอยู่ไทยรัฐมาจนเก่าจนแก่แล้วมาอยู่กับผมอีก10
เออ
กว่าปี ก็เลยโทรไปถามน้องว่ามันเกิดอะไรเหรออะไรเงี้ย ทางผู้ใหญ่ช่องสั่งมา
เออ
ผมคิดว่าเขาคงจะเพิ่มคำพูดเอง
เออ
ให้มันดูรู้สึกว่าจะได้ไม่ต้องมาถามต่อ
เออ
เออ
นะฮะพี่เต้ยก็เลยเริ่มจากการแบบท้อใจก็โพสต์ไป
อืม
ว่า มันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ยเขาไม่เลือกเราอะไรสักอย่างเนี่ยที่พี่เต้ยโพสต์ไปอ่ะประมาณว่าเขาไม่เอาเราอะไรเงี้ย
อืม อ่ะ
น้องก็เลยตกใจน้องก็เลยโทรกลับมาแก้ว่าที่พูดไปผู้ใหญ่เนี่ยขออภัยที่สื่อสารผิด
อ่า
ผู้ใหญ่คือเจ้าของรายการก็คือไปลงที่พี่ส้ม
เออ
นะฮะ ก็มีเรื่องมีอยู่แค่นี้แหละครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้างั้นหวยก็ไปออกที่พี่ส้มแล้วกัน
อืม
น้องก็ บอกพี่ส้มบอกกับทางเราณตอนนี้ก็คือไม่ใช่ช่องวันช่องวันไม่เกี่ยวความสัมพันธ์ยังไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่พี่ส้ม
อืม อืม อ่าแล้วอย่างพี่ณวัฒน์เองมี
นะฮะ
contact กับพี่ส้มได้มีโอกาสเคลียร์หลังไมค์ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
พี่ส้มโทรมาครับแล้วก็พี่ส้ม ก็ส่ง message มาว่าส้มนะคะอะไรเงี้ยก็โทรมา2 รอบแต่ผมยังไม่อยากรับสาย
เราไม่อยากฟังเหตุผลที่แท้จริงเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่อยากฟังนะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันเกินไปแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็
อ่า
อาจจะได้มีโอกาสได้คุยกันแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่อยากคุยเพราะผมรู้สึกว่า
อ่า อ่า
มันเป็นเรื่องที่แบบ ใครไม่โดนก็ไม่รู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่มีความจำเป็น
อืม
ที่เราจะต้องไปออก
อืม
แต่ว่าเนื่องจากว่าเราคิดว่าเราช่วยๆกัน
อืม
ตอนเวลาสมัยก่อนอยากได้อะไรอยากได้คิวด่วนอะไรเราก็หาให้
เรา
อ่า
นะฮะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแต่ก่อนนั้นรายการจนถึงปัจจุบันนี้ก็เถอะแต่ก่อนนั้น คือรายการเขาจะมีขายของคุยแซ่บโชว์ใช่ไหมฮะจะ
อ่า
เอ่อ
มีขายของตอนใกล้จบอ่ะ
ใช่ใช่
ผมก็อุดหนุนเขาเยอะมาก
อ่า
เยอะได้เป็นสิบสิบล้านบาทที่ผมต้องจ่าย
อืม
แล้ววันไหนที่เขาว่างอย่างเงี้ยเขาจะรีบโทรมาเลยนะฮะน้องพีมอ่ะที่เป็นผู้ช่วยพี่ส้มอ่ะพี่ณวัฒน์วันนี้ว่างไม่มีใครซื้อเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็
อืม
ออกซื้อแล้วก็มันหลายแสนต่อครั้ง
อ่า
แล้วผมก็เลยมีความรู้สึกว่าใจมันไม่ได้อ่ะ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าตอนนี้ผมยังไม่สะดวกคุยก็
อ่า
ฝากผ่านทางนี้ด้วยละกันถ้าเกิดพี่ส้มได้ดูแท็กไปหาพี่ส้มให้หน่อยเนาะ
อ่า
ส่งมาให้พี่ส้มก็ได้นะครับว่า5 ครั้งกับเหตุการณ์ภายในไม่ถึงปี
เออ
เพราะว่า เริ่มต้นจากแกรนด์ไทยแลนด์เดือนเมษาจนถึงตอนนี้ มีความจำเป็น5ครั้งที่ติดต่อแล้วแบบ
ไม่ได้คิวเลย
ไม่ได้คิวผมก็แก้ปัญหาด้วยการอย่างโอเดซี่ผมก็โทรไปหาพี่ต่อยพี่ต่อยมาเลยมาเลยเป็นแขกทอล์กโชว์ทั้งตรงทั้งเต้น talk ตั้งแต่ต้นจนจบ ผมโทรแบบอะไรนะ T-Pop Stage ของช่อง3ซึ่งรายการดังมากวันอาทิตย์เขาก็รีบเลยโอ้โห จัดใหญ่จัดเต็มนะฮะมดดำก็รีบเลยมาทั้ง talk ทั้งเต้นเลยมันก็ได้มาหมดนางงามผมก็ได้ไปกับทุกรายการที่พูด
เคยทบทวนไหมคะว่ามันเกิดคอนฟ
ก็
lict อะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเกิดอะไรขึ้น
ผมคิดว่าทีมของครีเอทีฟของคุณส้มอ่ะเขาเป็นแฟนนางงามอีกเวทีหนึ่งเขาเคยทำเพจนางงามกับอีกเวทีหนึ่งแล้วก็เขาเป็นเพื่อนกับเพจนางงามเพจหนึ่งซึ่งเป็นหัวโจกอยู่ตอนนี้ซึ่งแต่ก่อนเขาเคยเดินกันตามหลังต้อยๆผมนึกว่าน้องเขาจะเข้าใจได้ว่างานคืองาน
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็เรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัวเอาเรื่องความสัมพันธ์ใกล้ชิดเรื่องรสนิยมมาใช้ในสถานที่ทำงานผมว่ามันก็ไม่ดีอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นสื่อสารมวลชนที่แบบทำความเข้าใจกับการทำงานมันเป็นเรื่องของจริต
แท้ อืม
นะฮะถ้าเอาจริตมาใช้ในที่ทำงานผมว่ามันก็แปลกเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปนั่งอธิบายอะไรเพิ่มเติมเราก็เข้าใจแล้ว ต่อไปนี้เราก็จะไม่ออกคุยแซ่บโชว์
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ